วันนี้แตงโมจะมาแชร์ trick ง่ายๆก่อนไปช้อปปิ้งกันค่ะ อีกหนึ่งกระเป๋า must have item ที่สาวๆไม่ควรพลาดเลย เพราะตั้งแต่ลิซ่าแบล็คพิงค์สะพายนะคะ ก็เป็นรุ่นที่อยู่ในกระแสตลอดเลย ใครๆต่างก็เลือกซื้อเป็นใบแรกคือราคาที่น่ารักมากๆเลยค่ะ จึงเป็นกระเป๋าที่ใครๆเห็นแล้วก็ตกหลุมรักแน่นอนค่ะ กระเป๋ารุ่นไหนจากแบรนด์อะไรที่เหมาะกับการซื้อเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกของคุณ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ The Muse by KANEKOJI ค่ะ วันนี้นะคะแตงโมขอเอาใจทุกคนที่คิดจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเป็นของขวัญให้ตัวเองเป็นครั้งแรก ว่าควรซื้อรุ่นไหนดีใบไหนน่าใช้ ทุกรุ่นที่แตงโมคัดมาให้ในวันนี้รับรองว่าซื้อแล้วคุ้มค่าแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปแนะนำกระเป๋าให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้แตงโมจะมาแชร์เคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนซื้อกระเป๋าได้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองมากที่สุดค่ะ ดังนั้นวันนี้แตงโมจะมาแชร์ trick ง่ายๆก่อนไปช้อปปิ้งกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือศึกษาข้อมูลกระเป๋าที่เราสนใจมากที่สุดก่อน ข้อนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะกระเป๋าแบรนด์เนมก็มีราคาค่อนข้างสูง ดังนั้นเราควรจะเลือกกระเป๋าที่ถูกใจเรามากที่สุดเลยใช่ไหมคะ เราควรเปรียบเทียบข้อมูลของกระเป๋าแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นว่ามีขนาดเท่าไหร่และทำมาจากวัสดุอะไรค่ะ จะช่วยให้เราสามารถเลือกกระเป๋าที่เข้ากับเราได้มากที่สุดค่ะ อีกข้อสำคัญคือการเลือกกระเป๋าให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุดค่ะ เพราะว่าการลงทุนซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วใช้ได้แค่ครั้งหรือ2ครั้งก็น่าเสียดายมากๆเลยใช่ไหมคะ แตงโมเลยอยากให้ทุกคนสังเกตไลฟ์สไตล์ของตัวเองบ่อยๆค่ะ ว่าแต่ละคนชอบทำอะไรชอบไปไหนชอบเดินทางยังไงค่ะ จะได้ตัดสินใจถูกนะคะ ว่ากระเป๋าที่เราจะซื้อควรจะต้องเป็นสีหรือดีไซน์แบบไหนที่เหมาะกับตัวเรามากที่สุดค่ะแล้วก็อย่าลืมดูสีเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของทุกคนด้วยนะคะ ว่าเสื้อผ้าแต่ละคนมีโทนสีไปในทิศทางไหน จะทำให้ทุกคนเลือกกระเป๋าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าในตู้เสื้อผ้านะคะ มีแต่เสื้อผ้าสีเรียบๆก็อาจจะเลือกโทนสีกระเป๋าไปในทางเดียวกันค่ะ หรือถ้าอยากให้ลุคของคุณดูสนุกขึ้นนะคะ ก็อาจจะเลือกซื้อกระเป๋าที่มีสีสันเพิ่มก็ได้ค่ะ แค่ 3 ข้อง่ายๆ ก็ช่วยให้ทุกคนเลือกซื้อกระเป๋าได้ง่ายมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่ากระเป๋ารุ่นไหนจากแบรนด์อะไรที่เหมาะกับการซื้อเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกของคุณ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ใบแรกเลยนะคะกับ Celine Ava Bag ใบนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ฮอตฮิตมากๆ ไม่มีตกเลยค่ะ เพราะตั้งแต่ลิซ่าแบล็คพิงค์สะพายนะคะ ก็เป็นรุ่นที่อยู่ในกระแสตลอดเลย นอกจากลิซ่าแล้วยังมีคนดังดาราเซเลบอีกหลายท่านนะคะ ทั้งไทยและต่างประเทศที่เป็นเจ้าของน้องคนนี้ค่ะ Celine Ava Bag นะคะ เป็นกระเป๋าทรงโฮโบ ตัดเย็บจากผ้าแคนวาสลายเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ค่ะ ตัดด้วยขอบหนังสีน้ำตาล สายทำมาจากหนังวัว สามารถปรับระดับได้ มาพร้อมฮาร์ดแวร์สีทอง ด้วยความที่เจ้ากระเป๋าใบนี้นะคะทำมาจากผ้า canvas จึงเป็นรอยขีดข่วนได้ยาก ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นรอยเลยค่ะ ด้วยรูปทรง hobo ที่เป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ สามารถจุของได้ดี และสามารถแต่งตัว match ได้กับทุกลุคเลย ไม่ว่าจะสะพายไปคาเฟ่ในวันสบายๆ รับรองได้ว่าเรียกยอดไลค์ในโซเชียลได้เยอะแน่นอนค่ะ นอกจากรูปทรงที่น่ารักจนกลายเป็น must have item ของสาวๆ หลายๆ คนแล้วนะคะ ราคายังน่ารักอีกด้วยค่ะ เจ้า Celine Ava ใบนี้ที่KANEKOJI Store ขายอยู่ที่ 54,000 บาทเท่านั้นนะคะ และยังมีแนวโน้มที่ราคาจะขึ้นอีกเรื่อยๆ ด้วยค่ะ อีกหนึ่งกระเป๋า must have item ที่สาวๆ ไม่ควรพลาดเลยคือ Prada Re-Edition 2000 ใบนี้ค่ะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่ารักมากเลยนะคะ ด้วยความน่ารักปนความ 90 นิดๆ จึงทำให้น้องคนนี้เป็นรุ่นฮิตตลอดกาลเลยค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะทำมาจากผ้าไนลอนดูแลรักษาง่าย จึงทำให้เป็นกระเป๋าคู่ใจของใครหลาย ๆ คนค่ะ สามารถ match ได้กับหลาย ๆ ลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคเท่ๆ หรือลุคหวานๆ ค่ะ แค่เลือกโทนสีให้เหมาะกับสไตล์ของทุกคนค่ะ ส่วนราคาก็น่ารักมากๆ เลยค่ะ ที่KANEKOJI Store ของเรานะคะจะขายอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้นเอง และกระเป๋าใบนี้ยังมีแนวโน้มที่ราคาจะขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยนะ ใบนี้รับรองว่าต้องถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะสำหรับ YSL Walk หรือ YSL Wallet on Chain นั่นเองค่ะ เพราะนอกจากจะเป็น everyday bag ของสาวๆ หลายๆ คนแล้วน้องยังสามารถสะพายออกงานได้ด้วยนะคะ ด้วยขนาดที่พอเหมาะสามารถพกไปไหนมาไหนอย่างสะดวกสบายค่ะ ดีไซน์ของกระเป๋ารุ่นนี้มีขนาดกำลังดีไม่เทอะทะค่ะ มีลักษณะเหมือนกระเป๋าสตางค์มีช่องใส่บัตรใส่เหรียญและใส่แบงค์ค่ะ มี 2 ไซส์ด้วยกัน นั่นก็คือไซส์ 7.5 และไซส์ 9 นั่นเองค่ะ โดยตัวกระเป๋าจะทำมาจาก calfskin พิมพ์ลายเกณฑ์มาพร้อมกับโลโก้ YSL ค่ะ ตัวกระเป๋าเป็นลายเชฟรอนลายสุดคลาสสิก มาพร้อมกับสายที่สะดวกสบายต่อการใช้งานค่ะ ตัวฮาร์ดแวร์มี 2 สีด้วยกันสีเงินและสีทองค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้ก็มีหลายสีด้วยกันนะคะ อย่างสีคลาสสิกเช่นสีดำ สีขาวหรือสีเบจซึ่งสามารถ match กับชุดได้หลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันสบายๆ หรือว่าชุดสวยๆสำหรับออกงานก็เอาอยู่นะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะที่ทำให้กระเป๋ารุ่นนี้เหมาะจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบแรกของทุกคนเลยก็คือราคาที่น่ารักมากๆเลยค่ะ ที่ร้านKANEKOJI Store นะคะ อย่างสีขาวใบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 45,900 บาทค่ะ หรือสีครีมใบนี้สะพายแล้วดูหรูหรามากๆเลยค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 39,900 บาทเท่านั้นเอง และสีดำใบนี้ถูกใจสาวๆมากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าใบนี้ราคาอยู่ที่ 44,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาถึงแบรนด์สุดเท่อย่าง Balenciaga กันดีกว่านะคะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ใครๆต่างก็เลือกซื้อเป็นใบแรก โดยเฉพาะรุ่นฮิตรุ่นนี้เลย Balenciaga Classic City ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็ยังฮิตติดกระแสอยู่เสมอค่ะ เป็นอีกหนึ่งกระเป๋ารุ่น iconic ที่เหล่าคนดังต่างก็มีเก็บไว้ในกรุด้วยดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ หนังย้วยๆหน่อยดูไม่เรียบร้อยแต่โดดเด่นมากๆเลยค่ะ ตัวดีไซน์กระเป๋าที่มาพร้อมกับเข็มขัดโลหะ และหมุดโลหะ และซิปด้านหน้าที่ประดับด้วยพู่ จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวกระจกที่ผูกกับสายหนังสามารถถอดออกได้ค่ะ Balenciaga Classic City ใบนี้มีอยู่หลายไซส์ด้วยกันค่ะ แต่ละไซส์ก็เหมาะกับการใช้งานที่ต่างกัน อย่างไซส์ small ไซส์ นี้นะคะเป็นสีเทาสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จุของได้เยอะค่ะ หรือถ้าใครชอบพกของเยอะๆนะคะ ก็ Classic City ไซส์ medium 2ใบนี้เลยค่ะ สามารถพกไปทำงานได้หรือไปเรียนได้ด้วยค่ะสำหรับ Balenciaga Classic City ที่ร้าน KANEKOJI Store ของเรานะคะ ก็ราคาดีมากเลยค่ะ อย่างไซส์ small ใบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 35,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ และไซส์ medium 2ใบนี้นะคะ เริ่มกันที่ใบสีเขียวค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 21,900 บาทค่ะ และใบสีดำนะ ราคาจะอยู่ที่ 23,900 บาทค่ะ อีกหนึ่งแบรนด์เนมขวัญใจสาวๆ กับแบรนด์ BOY รุ่น BOY KARL ค่ะ ได้แรงบันดาลใจจากถุงช้อปปิ้งที่คุณบอยสังเกตเห็นขณะอยู่ในร้านกาแฟที่โคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กค่ะ เป็นกระเป๋าอีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพราะดีไซน์ของกระเป๋าที่มีสายเข็มขัดรัด สามารถถอดหรือปรับสายให้พอดีกับการใช้งานได้ จึงเป็นกระเป๋าที่ใครๆเห็นแล้วก็ตกหลุมรักแน่นอนค่ะ แถมเจ้ากระเป๋ารุ่นนี้ก็มีหลากหลายสี อย่างสีคลาสสิก อย่างสีดำ สีเบจ สีขาว และสีต่างๆ ที่ออกไปในสีโทน earth tone นะคะทำให้ match กับเสื้อผ้าได้หลายลุคมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลุคไปทำงานของสาวออฟฟิศ ลุคในวันสบายๆสำหรับไปคาเฟ่ หรือจะออกงานในวันสำคัญๆก็ได้นะคะ ส่วนราคาที่ KANEKOJI ก็ไม่แรงเลยค่ะ BOYY KARL สี Tiramisu ใบนี้ราคาอยู่ที่ 27,900 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับกระเป๋าที่คัดมาให้ทุกคนดูในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจกันนะ แต่รับรองว่าซื้อแล้วใช้งานได้ง่ายใช้ได้บ่อยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเลือกกระเป๋าที่เข้ากับการใช้งานเข้ากับไลฟ์สไตล์ของทุกคนด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะสำหรับวันนี้แตงโมขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ